ลงลงลง คนหน่อยเก่งขนาดเด้นี่สองคนนี่ อื้อกูเมื่อย ลงเรียลูกจับวิดีโอลูกเด้อ บ่ต้องฟ้าวลูกค่อยๆลง จับวิดีโอลูก
ถ้าขึ้นทางนี่ตัวแถวไหน เนาะถ้าขึ้นทางนี้เนาะ
เออเขาขึ้นทางนี้เดี๋ยวเขาก็ไป
อืมก็ไปทางนั้น
ทางนี้เขาไม่ลงทางนั้น
แหน่ใครโทรมาบัดที่นี้
จอยจับดี
มันเศร้า ค่อยๆลงเอาลูก
เจ๊
อ้ายยังฟ้าว
เออมึงฟ้าลงกำลังลงขนาดสามร้อยขั้น
ค่อยๆลงแล้วลูกเด้อ บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องเร่ง
เช้าเว้ย แม่ก็ไปออกมาตี
เปิดเบิ่งไหมเปิดเบิ่งกล้องไหม กำลังลงคันไหนมาพู
มาเที่ยว
กูลือ ทำนาทีนะคะ
เฟรมมาถาหับเอาน้องในเฟรม
เมืองมันสั่น
เป็นหยังว่าเป็นหยังมาให้แม่ถือถ่าย
เนี่ยยืนอยู่หั่นน่ะถ้าหับเอาน้อง
นี่มันไข่เดียววิทย์
ไม่มาหรอ พี่มาอยู่ข้างหลังจับดีๆนะ
เดี๋ยวนี้ สั้นสั้นไหน
ตัวเลยเป็นคนข้างหลังนั่นแม่เด้อ
จะได้เขียนมาถึงมันมาสูงขึ้นมือ มามามา เมื่อเฮือนมาซาน
แต่อย่าจับน้องแกมาอันนี้เบิ่งช่องซอย
นะ
ไป
เขามีเงินหยังแม่มันเอาให้
เศร้าเมื่อยบ่
ลีลาสั่น
ปวดขาบ่
ลงทุกคันไหนมึง
เจ็บขา
เจ็บขาบ่
คันคันไหนเนี่ย
อยู่คอพ่อ ไม่เหรอ
บาสน่ะ
มาเฉยๆ
บาสเดี๋ยวผม
เออ อย่าหลุดลงมาหลุดลงมาตุ๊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 
<laughs>
มันบอกว่าใจเย็นๆ อย่าใจร้อนการลงอ่ะมันวะ
ใจล มๆ
เห็นหรอ
หาเจอลงต่อลูกเมื่อยป่ะ
โอ้ยเหงื่อเข้าตาแสบขนาด
ลงสองขาบ่เป็นลงขาเท่าละขา
เดี๋ยวลูกมาเดี๋ยวลูกลงต่อ เป็นอย่าง
เบิ่ง
เออกระหอน
จับฟังนี่ลูกมันมีเหล้านี่มันจับฟังนี่นี่มันจับฟังนี่
อืมลองมาบ้างนะแม่
ก็มีทั้งสอง
เออมันจับเหล้าอันน้อยต่ำน่ะลูก
เห็นบ่หูนะ
อ๋อ
เออจับเหล้าข้างล่างอ่ะ
รู้มันกำลังสิลงบัดนี้
มาจับข้างล่าง
เออมันจังจับได้ลูก
ลงอีกบัดนี้
เอามือทุกข้างบนจะจับน้ำ
ลงเลยอ๋อลงไปใต้อยู่มันนี่ ทั้งเครื่องผม
ตัวนี้บ่สั้นไปไหนดอก
อืมสั้นกันได้
เออ
ข้างก็ได้
ราคาเราตรงนี้
พูด
ลุกลงสายมาปุ๊บ
พูดนั่น บ่ได้สนใจหยัง
เฟรมหาแม่
กูเต้นลุกเข้าหน้าเลยเข้าตาแสบกูวางกูให้กูเฮ็ดนะ
ช้าๆลูกช้าๆบ่ต้องฟ้าว
ระวัง หินร่วง
บ่มีเงินเขากระโจงตัวให้แล้วยังว่าบ่มีเงินอยู่
เอาน้องเฟรมเด๋
โอ้
ไม่คือพ่อถามมูเนี่ยหนู
ตกลงมันมันกลับไหมเนาะ จักมันบอกว่ามันบ่ได้เครียดให้ไผ แต่ว่าบ่มีเงินเพิ่นเว้าบ่มีเงินก็บอกว่าดีๆก็เป็นหยังตัว
เดี๋ยวก่อนเนาะ
บ่เครียดน่ะบ่มีเงิน
บ่เครียดนะบ่เว้าไผซื่อ
นะ
บ่เครียดแต่บ่คือเก่าแม่อยากได้ทีมนะ
อืม
นะอา
ถือว่าอัน
อืมตอนนี้
คุณได้
ถือว่าคนดีๆให้ไปเป็นทหารมายังร้ายกาจเด้อ ยังได้วีซ่า ที่ประเทศหั่นเด้ วีซ่าเยอะ
แค่นี้ก็ไม่ไหว ไม่อยากได้หรอกคุณตา ต้องไปเป็นทหาร โอ้ยกล่องเชื่อเด้อน้องไอ้
มันสบายทุกมื้อนี่เป็นทหารมันไม่ได้ลำบากจังหน่อย
เอาใหม่นะต้นลงไปหาน้อง ลงไปลงไป
จังหวะมันบ่ลำบากเขาบ่อยากไป
อ่ะนะต้นลงมา
คุณมีหนีนายยังโห
ไปหาน้อง ไอ้นั้น
เอายืนให้อย่างหอย
ให้หาน้องนี่ให้นะต้นมาหาน้อง
มาจับมือพ่อบ่
อ่ะเดี๋ยวลงมานี่
ลงเองอ่าลงเองลงเอง
ข้างหลังนะต้นอะไรเพื่ออันนี้ฮัทก็จะได้ นะต้นหัก
อืม
เอามาเอามาโอ้ว่าเป็นหยัง หยัง หือ นี่ ขึ้นไปที่ไหนหือ เอ๊ะ
พูนพูดนั่น
ลงทางทำขึ้นได้เนี่ยแสน
เออทางเขาขึ้น
ถ้าทางบันไดเด่นหันทางไม่ได้ขึ้น
ทางเขายันหอยขึ้น บ่อยอย่าขึ้น
ไปขึ้นน้องเขาจะพาไปลง
บ่
เขาก็ไปขึ้นซะก่อนแล้วเขาก็ย่างลงมา
ย่างขึ้นแต่ก็ย่างลงมาเหรอ
ไปย่อไปฮอดบันไดแดง
ปวดขาบ่ลูก
จะได้ครบเนาะ
ไปพักก่อนก็ได้
อืม หน้าบ้าน
พักก่อนก็ได้
ไวแท้บ้า
พักบ่ บ่พักก็ไป
ใจเริ่มเริ่มใจเริ่มเริ่ม
ไวเนาะ
ไม่อยาก
ลูกชายอยู่ใส่
ก็ให้ซาดี
เอาน้องเดินมาไปไหนล่ะบันไดตั้งระดับได้มองหันมันเอีย
ค่ะ
เบิ่งได้ได้เบิ่งนอกลูกได้ หลานจับดีๆได้ลูกเด้อ
น้ำเฮานี่บันไดตั้งระดับ
แต่ก็อันไหนที่ไว้
จะซาลูกจะซาบ่ต้องฟ้าว
อืมอันนี้แหละ
จะซาหนู
โอ้ยบาท
ซิกซิกซ้ายเด้อเด้อซิกซ้ายเด้อ
เฟรมมันลงหัว
วันนี้จะใช้บันไดร่วมนะคะ ลงอยู่ในตอนนี้จะว่า
ร่มแล้วฝนสิมาเนาะ
มาแล้วเนี่ย เราก็จะเหลืออีกอยู่เท่าไหร่ มาถึงนี้เจ็ดร้อย
ระวังหนูระวังระวังอย่าฟ้าว
ระวังลูกระวัง
จับเหล็กลูกจับ
เปิดหมวกขึ้นลูกเปิดหมวกขึ้น
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
จับเหล็กจับเหล็ก
ขาเต็มหมวก
ทัวเยอะ ตรงนี้ทัวเยอะ
จับดีๆดู
มีแพงแล้วได้ลงมาเลย
จับดีๆลูก
เพราะไม่นะ
น้องพอจับมือพอ เออจับมือพอ
จะพึ่งจะพึ่งมันสูง
เออนี่ลงมาจับมือพอมันบ่มีหม่องจับอ่ะ
มันยังไงครับผม
เดี๋ยวมาจับฝั่งนี้
อันนี้หมากันคอมันเก่ง มันเป็นหมากได้แหละ
ต้นมะกอก
อ้าวเดี๋ยว โอ้ยกระโดดจะห้ามัน
เขาต้องลงทางพ้นไปหนึ่ง ระวังเด้อแนวจับมัน มันเปลี่ยนข้างเด้อแนวจับ
อยากตีเด้
หนูมาฟังเนี่ย มาฟังนี่บัด เออไป โอ้
โอ้
โหมันสิฮอดแล้วบ่
หวยช่วงมันหามูเลยหมดนี่
มันมีทางเลี้ยงตัวแบบนี้
เดี๋ยวมันหาแต่หาว
ให้ลูกไป
ห้องน้ำเลย
ช้าๆ
เห็นบ่ ไปที่ห้องน้ำเลย ห้องน้ำคนเดียว
ห่างที่ไหน
บ่แล้วอยู่ใต้นี่แหละ ต้องแม่นแหละ ไปย่างกันไหม อ๋อขึ้นขึ้นมาอย่างนี้
แบ่งกันคนละ
คนละขางค่ะคนที่ลบกันคนละขางยางเลย
ฝั่งห่างเลย เฮ้ยค่ะเฮ้ยค่ะกัน
แล้วก็เลย
ลงซ้ายตลอดก็เป็นบ่เฮา
หนูมันถ่ายรูปอยู่ลูก ไป ไปหนูไป
โอ้ยสบาย
ไปลูก
ไปค่ะ